เฮ้ ไม่เอาไปเป็น เราจะเป็นทหารกันนะครับ นินจานะ ตำรวจแล้วกันนะ เราเป็นตำรวจนะ เราเป็นตำรวจ โอ้มีด็อกเตอร์เลยนะ ตำรวจทำงานแล้ว มันมีสีใหม่มาเพียบเลย ตอนนี้เริ่มเต็มแล้วนะ บาย ตอนนี้อัดคลิปอยู่นะ โอเคเริ่มเกมเลยนะ คนเยอะขนาดนี้ฆาตกรฆ่าเยอะยากแน่นอนนะ คือแบบคนโคตรเยอะ ฆาตกรมาดิ คนออกไปหนึ่งคนนะ เหลือสิบสามคน โธ่อยากเป็น impostor เป็น crewmate นะ ผมเกิดตรงห้องโคแล้วกันนะ โอ้โห นี่นายไม่ใช่ฆาตกรใช่ไหม อือหือตัวเต็มนะ ซึ่งแบบนี้เนี่ยก็คุ้นๆเคยนะ คือไอตัวแบบหางอะไรนั่นนะ ดูกล้องวงจรปิดก่อน เฮ้ย นี่มีผมอยู่นะ ไป อุ้ยศพ เสียงดังไปขออภัยด้วยนะ งั้นผมโหวต เราโหวตสีดำนะ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณตัวเองนะ เราจะต้องเชื่อมั่นสัญชาตญาณตัวเองนะ เดาไปมั่วๆนะแต่ก็ถูกเอง ก็เหมือนกับการต่อเลโก้นะ ต่อไม่เป็นต่อไปมั่วๆถูกเฉย ไป ไปนะ ไป โอ้โหสีดำ โธ่ ทำไม
เวลากินอะบอกว่าอย่าไปเทซอสใส่มันแล้วเวลาคนอื่นเขากินกัน
ขอ ขอ
มึงก็สันดานไปทำไม คนอื่นเวลาเขากินที่หลังเนี่ยมึงมึงจะกินชิ้นไหนอะมึงกินมึงไม่ใช่มึงเทมั่วไปหมด
ยังไม่ได้เทซอสใส่ลงไปในนั้นเลย
เฮ้ยสันดาน เวลากินอะไรเนี่ยคนอื่นอะเขากินอะเขาจะได้รู้ว่าเอออันนี้กินแล้วไม่กินแล้วแม่มีให้กินแต่ไม่ชอบไปกินงี้เวลาไปกินข้างนอกเขาจะมองมึงไม่น่ารัก
ครับ อันนี้ผมยังไม่กดโหวตเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูภารกิจก่อนนะ นี่ก็มือใหม่นะเราจะต้องไปที่ห้องนี้เดินอ้อมมาตรงนี้ไป
บอกว่าไงเรื่องค่าเนี่ยบอกว่าไง
มือใหม่นะ
แม่พยายามทำที่สุด
โหปีนกันรัวๆเลยนะ เรามีภารกิจกันตรงนี้นะเฮ้ยหวัดดีตำรวจแต่
แล้วแม่จะให้มึงนอนกระดาษด้วยนะดีไหม
โอเคเรียบร้อยนะเราเช็คเรียบร้อยไปตำรวจตำรวจ
แม่ต้องทำแบบเนี้ยเหรอ ไม่เอานะลูก
เฮ้ยไม่แฟร์เลยนี่ ไม่รู้ว่า เฮ้ยลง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  เราจะต้องไปทางไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องไปที่ห้อง อ๋อเดี๋ยวจะต้องข้ามสะพานไปนะ เฮ้ย มีคนเจอศพนะเดี๋ยว ผมอยากจะโหวตสีดำมากนะสีดำน่าสงสัยนะ อ่ะสีดำตายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวอ๋ออ๋อไม่ใช่นะ อันนี้มันสีเทานะ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง นะ ผมเดาว่าน่าจะสี ผมไม่โหวตตำรวจนะเขาคือเพื่อนเราเนี่ย เดี๋ยวสีส้มจะโหวตใครกันแน่
เอากินมันเถอะกินมันเถอะ กินกิน ไม่ใช่เอาแต่เล่น
เอ้าโอ๊ยกดผิด โทษทีกดผิด เอาด่านนี้แล้วกันนะ ที่แบบมันไม่กว้างมากครับหาอะไรเจอ อ้าวแจ้งสีเราไปหมดเลย เป็นสีนี้ก็ได้นะ เฮ้ย อุ้ยได้เป็นสีขาวดีแหละเป็นนินจานะ อันนี้ครบแล้วนะ ไม่ขอกินไก่บ้าง ใช้ปรับสปีดเนี่ย ส่วนตัวผมเนี่ยผมอยู่ไหนนะไอตัวสีขาวเนี่ยนะ ใช่ไหมตัวสีขาวเนี่ย เดี๋ยว พอแล้วแม่ มีคนออกไปหนึ่งคนนะ เดี๋ยวสิใครจะเข้าห้องนี้บ้าง โอ้ผมว่าโอ้โหฆาตกรผมว่ามันน่ามันน่าจะฆ่าได้นะตั้งสิบห้าคนอีกอย่างนะสถานที่นี้มันก็เล็กด้วยนะครับทุกคน อ่ะอัดคลิปนานแล้วขอลาไปก่อนนะ